ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าครัวเจ้าเรือ
ครับ
และเมนูที่จะมาสอนก็คือขนมจีนน้ำยาสับนกปลาอินทรี
โอ้ แม่นานๆจะได้กินขนมจีนนะ
ปลาอินทรีอ่ะ
แล้วขนมจีนเนี่ยมาจากใต้นะแต่จริงๆเราต้องบอกคุณผู้ชมว่าหนูเคยไปเที่ยวที่ประเทศจีน
อ๋อ
ที่เซินเจิ้นนะครับ
เป็นยังไง
ไปหากินขนมจีนไม่มีว่ะ
อ๋อไปประเทศจีน
แต่ไม่เจอขนมจีน
เจอขนมจีน
โอ้โห ฉลาดมาก เป็นอะไรที่ฉลาดล้ำมากๆท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านจะได้พบกับความแตกต่างอีกแบบหนึ่งแล้วก็ครัวเจ้าเรือเนี่ยที่เขาชื่อว่าเจ้าเรือเพราะอะไรเดี๋ยวท่านจะได้ทราบ
แปลกมาก ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนฤมลฤทโตจากครัวเจ้าเรือครับ
พี่จ๋าครับ
ครับ
พี่จ๋าสวัสดีครับพี่จ๋าเชิญครับ
จ๋าสวัสดีค่ะจ๋าขอบคุณมากนะคะจ๋าจริงๆแล้วครัวเจ้าเรืออยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองสงขลาค่ะ
อำเภอเมืองสงขลาอยู่ตรงไหนอะลูก
อยู่ตรงวงเวียนขนส่งเลยค่ะติดกับโรตัสโกเฟส
อยู่ตรงนั้นเลย
วงเวียนอะไรนะ
เข้าซอย
วงเวียนขนส่ง
วงเวียนขนส่งประมงค่ะ
เขาเรียก เขาเรียกวงเวียนขนส่งประมง
ครับ
ที่ร้านขายอะไรบ้างคะ
มีกับข้าวอาหารทะเลค่ะหลักๆแล้วก็ขนมจีน
จ้ะ
หกน้ำแกง
จ้ะหกน้ำแกงจ้ะและทำไมเราตั้งตั้งชื่อร้านว่าครัวเจ้าเรือ
เพราะเรามีเรืออยู่แล้วเดิมๆอาชีพของเราเป็น
นี่ไง
อ๋อ
อ๋ออ่าไม่ต้องยิ่งใหญ่นะ
มันโมโหมากเลยมีเรืออยู่
เขามีเรือเขาเองเลย
ใช่เพราะฉะนั้นอาหารทะเลของร้านเรานี่ไม่ต้องห่วงเลยเพราะเราใช้จากเรือของเรา
ของเราเองค่ะ
อ๋อรู้ไหมบางวันนี่จับปลาได้ตัวเบลอเท่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
บางวันได้แต่ปลาซิวปลาสร้อยไงได้แค่นี้
เอาละเอา
เฮ้ยแต่จริงจริงจริงหมายถึงว่าแต่เราได้กินของสดหมดกั้งของเรานี่สดๆเลยป่ะ
สดๆเลยค่ะ
นี่
แล้วก็ที่ร้านจะมีพวกปลากระพงเพราะเราเลี้ยงเองด้วย
นี่มีกระชังอีกต่างหากท่านผู้ชมลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สอนก่อน
นี่คิดดูดิ
อ๋อถ้างั้นร้านนี้ความได้เปรียบคือวัตถุดิบมันสด
ใช่
มาก
ถูกต้องถูกต้องเลยและนอกจากนั้นแล้วข้อได้เปรียบของอาหารใต้อย่างท่านผู้ชมไปใต้เนี่ยมันมีความสุขมากเลยผักดูพืชผักเขาดิโอ้โหมัน
เต็มไปหมดเลย
มันมันครบถ้วนไปหมดเลยท่านผู้ชมนั่งกินอยู่ที่ร้านเนี่ยกินขนมจีนจะกินอะไรก็ได้เมนูที่จะมาสอนวันนี้คือขนมจีนน้ำยาสับนกปลาอินทรีมาดูซิว่าเขาทำอย่างไรเชิญชมพร้อมกันเลยจากครัวเจ้าเรือครับ นี่ร้านของเขาครับนี่ครับ นี่ครัวเจ้าเรือนะไม่ชอบชื่อนี้จริงๆเลยนะฮะเขามีเรือเขาเองก็เลยทำได้ นี่เครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำเริ่มต้นจาก
เนื้อปลาอินทรีห้าร้อยกรัมค่ะ
ครับ
แล้วก็ ใส่ในเครื่องบดนะคะ
ครับผม
พร้อมกับแป้งมันอีกห้าสิบกรัมแป้งข้าวเจ้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
ครับ
ไข่ขาวสองฟอง
ครับ
แล้วพริกไทยดำอีกประมาณสามสิบกรัมค่ะ
ครับ
น้ำแข็ง
ครับ
ใส่ในเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ปั่นให้เหนียว ใส่เกลือประมาณครึ่ง ยี่สิบ กรัม
ครับ นี่เราจะทำลูกชิ้นใช่ไหมครับ
เอ่อ มันคล้ายๆลูกชิ้นน่ะค่ะ
นี่แหละครับนี่ลูกชิ้นปลาอินทรีแหละผมเรียกงั้นกันแล้วกันนะปั้นให้เป็นลูกๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นลูก ๆ ค่ะตั้งน้ำให้เดือด
แล้วก็ต้มลงไปในน้ำเดือดนะครับนี่ฮะพอเวลาที่เขาได้แล้วเขาสุกเขาก็จะลอยขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ไปน็อกในน้ำแข็ง
อย่างนี้ เสร็จแล้วรีบน็อกในน้ำแข็งทันทีเลยมันจะได้กรอบนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันจะได้กรอบนะเหนียวนุ่มอร่อยแล้วมันกรอบด้วยเสร็จแล้วพักไว้คราวนี้เอาหางกะทิมา
หางกะทิ ห้าร้อย กรัมค่ะ
ครับ
แล้วก็เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้
ไม่กิน
เครื่อง เครื่องแกงตำเองนะคะ
ครับผม เครื่องแกงใส่ลงไป
แล้วก็หัวกะทิอีก หนึ่ง กิโล
ใส่หัวกะทิหนึ่งกิโลเลยครับนี่ครับ
แล้วก็มะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ
ครับ
เกลืออีก ยี่สิบ กรัมค่ะ
แต่งรสด้วยเกลือครับ
น้ำตาลทรายแดงสี่สิบกรัมค่ะ
ครับ ครับ
น้ำตาลอ้อยอีก ยี่สิบ กรัมค่ะ
ครับ
แล้วก็ส้มแขกให้มันมีรสเปรี้ยวนิดๆ
ใช่ใช่
ตัดเลี่ยน แล้วก็มะเขือพวงใส่ลงไปค่ะ
ขาดไม่ได้นะฮะ
ไม่ ข ขาดไม่ได้ค่ะ
ขาดไม่ได้มะเขือพวงนะฮะ
กระชายโรยค่ะ
และอันนี้ก็ยิ่งขาดไม่ได้หนักเลยนะครับทำน้ำยา
ใบโหระพานะคะให้หอม
แล้วก็ใบโหระพานี่แล้วแต่รวยเลยนะฮะรวยจัดใส่เยอะๆเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใส่เข้าไปนะฮะใบโหระพา
พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ
ครับ
ลูกชิ้นที่เตรียมไว้นะคะ
ครับผมใส่ลงไปเลยซึ่งอันนี้มันเป็นเนื้อปลาอินทรีเลยนะฮะ
ค่ะ ปลาอินทรีใช่ค่ะ
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเอามาราดน้ำขนมจีนอุ้ยน่ากินเหลือเกินนะครับแล้วก็มีผักแซมอย่างนี้โอ้โหแกล้มได้อย่างอร่อยมากขนมจีนน้ำยาสับนกปลาอินทรีครับ นี่ครับเรายังพูดกันไปไม่ถึงไหนเลยนะครับคุณอ๊อรับประทานเรียบร้อยแล้วนะครับปลาอินทรีนี่เป็นปลาน้ำเค็มนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมันไม่คาวแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่คาวค่ะ
แล้วเนื้อมันจะเหนียว
ใช่ค่ะ เราใช้ปลาสด
ใช่และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะพอมาทำเป็นลูกชิ้น ปลาอินทรีอย่างนี้มันจะอร่อยมากแต่พูดตรงๆก่อนเลยนะครับมันแพงหน่อยเราจะไม่เห็นหรอกในกรุงเทพที่ทำน้ำยากันแล้วก็ใช้เนื้อปลาอินทรีอย่างนี้มาทำจะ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 เรียกว่าไม่เห็นนะนะไม่เห็นนะครับเครื่องแกงเครื่องแกงเป็นเครื่องแกงกะทิ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เขาพิเศษคือเขาใช้กะปิกุ้งแท้
อย่างดี ค่ะ
ถูกไหม
สำคัญเลยค่ะตรงนี้
อันนี้สำคัญด้วยกะปิเขาเป็นกะปิกุ้งแท้ๆมันจะหอมแล้วมันจะอร่อยมากนะครับไอ้คำว่าสับนกนะฮะจริงๆแล้วจริงๆคนใต้นี่เขาเขาก็เรียกสับนกเหมือนกันเหรอ
ใช่ ใช่ เหมือนกันค่ะ
เหรอคะเหรอคะแล้วมันมาจากอะไร
แต่ว่าที่บ้านคือสงขลานี่คือมันจะมี คือเรา ว ว ปลาอินทรีเราจะหาง่ายกว่าปลา ปลากรายค่ะ
เออแล้วถ้าพูดเราเราหาปลาอินทรีง่ายเราก็ทำอินทรีแต่ปลาอินทรีมันก็แพงนะ
ค่ะ แพงค่ะ
ใช่
แล้วปลากรายเดี๋ยวนี้ก็แพงแล้วนะ พอๆกันแล้วนะแล้วก็แกงนี่เขาก็ใส่กระชายซึ่งมันขาดไม่ได้อยู่แล้วท่านทราบอยู่แล้วนะฮะ โหระพาใบมะกรูดพริกชี้ฟ้านะครับแล้วก็มะเขือพวงนะครับแต่ที่สำคัญคือเขาใส่ส้มแขกลงไปด้วย
ใช่ค่ะ
ส้มแขกที่ใส่หนักมือไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
มันจะ
เปรี้ยวไปค่ะ
มันจะไม่อร่อยต้องขนาดนี้มันเอาแค่มาตัดเลี่ยนนะฮะใช่
คือ คือสมัยก่อนนะครับอาที่เรียกแกงสับนกเนี่ยคือเขาเขาใช้นกจริงๆมาทำ
ใช่
นะครับแล้วหลังๆมาเนี่ยจริงๆแล้วบางคนก็แบบ อย่างนกมันก็เป็นเป็นคือบางคนถ้าเราคิดว่าเออไม่ต้องไปเบียดเบียนมันไม่ต้องไปกินมันก็คนก็มากินปลาปลาก็เอาปลาเล็กๆน้อยๆมารวมกันแล้วก็เป็นแกงสับรวมเป็นแกงสับรวมคล้ายๆนกก็เลยเรียกแกงสับนก
สับรวม สับรวม คือถ้าสับให้มันละเอียดอย่างนั้นนะให้กระดงกระดูกมันละเอียดเนี่ยเขาเรียกสับนกแต่นี่พอเอาปลาหลายๆชนิดเล็กๆน้อยๆมารวมกันมันก็มีเสียงอย่างเดียวกันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็เลยเรียกว่าแกงสับนกเหมือนกัน
ฮะ ใช่ ใช่ แกงสับนก
ครับผมคุณอ๋อครับ
นะครับ
น้ำยาหอมจังเลยอ่ะ
ครับ
น้ำยาหอมมากเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็มีความเผ็ดร้อนคือแบบ
อ่ะลองชิม
เราเราเราไม่ได้กินน้ำยารสเนี้ยนานมากเลยนะมันมีความเผ็ดแบบกำลังนุ่มนวลแล้วแต่เหนืออื่นใดคือความหอมมันและตัวสับนกอะฮะที่เป็นตัวเนื้อปลาอินทรีอะ เด้งดีมากเลยอะแล้วปั้นบิดออกมาพอดีคำเลยมันโอ้โหมันลงตัวมากแล้วพอราดไปกับขนมจีนนะสุดยอดอโรปิโต้ยมากเลยครับอันเนี้ย
คือหนูจะบอกอย่างนะคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วนั่นน้ำยาภาคกลางนะครับน้ำยาปลาช่อนก็อีกแบบหนึ่งนะครับน้ำยาป่าก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
เออเออ
แต่เนี้ย เป็นน้ำยาแบบใต้นะความนุ่มนวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องกะทินะครับกะทิเนี่ยสังเกตว่าอ่ะสีแบบเนี้ย บ้านเราจะไม่จะจะจะไม่จะ
ไม่จัดจ้านเท่านี้
ภาคกลางอ่ะภาคกลางจะไม่ใช่สีนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
เออ
คือมันจะนวลด้วยกะทินะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าปลาอินทรี มันอร่อยอยู่แล้วและที่สำคัญคือเขามีเรืออย่างเงี้ย มันได้เปรียบทางวัตถุดิบคือของเขาได้ขึ้นมาสดๆนะครับ
โอ้ดีอ่ะ
จากร้านครัวเจ้าเรือนะฮะเมนูขนมจีนน้ำยาสับนกปลาอินทรีถ้าใครไปที่จังหวัดสงขลา
จ้ะ ครับ
ค่ะ
อำเภอเมืองนะครับไปแวะได้เลย
ครับ โอ้โห
นะฮะบอกเลยว่าโดนแน่นอน
โดนแน่นอน
นะครับ เมนูนี้ครับรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ว้าว แล้วเขายังมีน้ำยาอื่นๆอีกนะ
อันนี้อยาก หนูอยากให้อาลองชิมปลาเห็ดเขาสักหน่อย
คือผมผมเดี๋ยวขอตรงนี้ต่ออีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เขามีปลาเห็ดคือคือเขาเรียกว่า
ปลาเห็ด ทอดมัน
ทอดมัน
ทอดมันด้วยนะฮะในจานนะในจาน
อ๋อ
แล้วก็ยังมี คุณมีป่ะของ
ปลาหมึก
หมึกทอด
คุณมีป่ะ
มีครับมีปลาหมึกแล้วก็มีปลา
ปลาหมึก
ปะวง
โอ้โหมันกินคู่กัน
ปลาวง
โอ้โหคุณผู้ชม
มันอร่อยแบบสดๆจริงๆฮะ
อร่อยมาก
ปลาหมึกเนี่ยมันกินไงเนี่ย อือหือ
ชื่นใจเลยอ่ะวันเนี้ย
และไอ้ปลาตัวเล็กๆนี่คุณเรียกอะไร
ปลาสายไหมค่ะ
ปลาสายไหมอืมอยู่ตรงนี้เองฮะขับรถจากตรง
อ๋อฝั่งเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี้นิดเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันวัชรพล
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเขตสายไหมครับนั่นเขตสายไหม
อ๋อเหรอฮะ
ของเราจะเรียกอะไรปลากระตักนะตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
ฝั่งเนี้ย
แล้วคุณผู้ชมนอกจากจะไปร้านนี้นะครัวเจ้าเรือเนี่ย
เจ้าเรือ
ไม่ได้มีน้ำยาอย่างนี้เดียวนะนี่
อืมเออใช่
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแบบอ่ะ
เต็มไปหมด
โอ้โหเลือกสรรเอาเลย
ใช่กั้งก็เป็นกั้งตัวเบลอโอ้โห
ใช่นี่นี่คุณผู้ชม
เออ
ท่านอยู่แถวนั้นท่านโชคดีอยู่แล้วอืมดูดิ
หมูคนสงขลาน่าอิจฉาจังเลยอ่ะ
ท่านอยู่แถวนั้นท่านโชคดีอยู่แล้วแต่ว่าเกิดท่านอยู่ที่กรุงเทพท่านอยากจะทำทำแบบเขาเครื่องแกงที่เมื่อกี้ที่ใช้เป็นเครื่องแกงใต้นะครับ
กั้ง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 นี่
ใช่ค่ะ
มันก็จะหนักขมิ้นหน่อยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสีมันจะออกมาเข้มๆหน่อยแต่ว่าถ้าท่านทำเครื่องแกงใต้อย่างนี้แล้วก็ทำที่เหลือตามที่เขาบอกก็จะได้รสชาตินี้เลย
อืม
มันอร่อยแตกต่างมากๆและอาหารเนี่ยคือเวลาเขาทำ
ครับ
น้ำยาแบบนี้มันจะออกเค็มครับน้ำยาออกเค็มเพราะอะไรเพราะมากินกับขนมจีน
ใช่
อืม
เอามากินถ้าเกิดทำรสพอดีเพะเลยกินกับข้าวโอเคแต่พอมากินกับขนมจีนไม่ได้
จืด
อืมอืม
มันจืด
จืด
อืมใช่ใช่ใช่
มันดูดมันดูดฤทธิ์ไปเยอะเพราะนั้นมันออกเค็มนิดๆนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณนฤมลขอขอบคุณร้านครัวเจ้าเรือขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาของเราหมดแล้วแต่เวลาของท่านเพิ่งเริ่มต้นขึ้นถ้าท่านพบกับสิ่งเหล่านี้เห็นอะไรดีๆอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าท่านอยากจะแชร์เป็นวิทยาทานอยากจะบอกใครบอกครัวคุณต๋อยครับเราไม่ได้เก็บตังค์เขาสลึงบาทไม่ต้องเสีย
ครับ
เราทำเป็นวิทยาทานจริงเอาสิ่งดีๆให้คนไทยดีกันทั้งประเทศให้รสชาติอาหารไทยดีทั้งประเทศให้ได้เป็นความต้องการของเรา
อืม
ครับ
ครับ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ วันนี้อร่อยแถวนี้จะไปกันที่ถนน
บรรทัดทอง
บรรทัดทองถ้าท่านมีโอกาสสักครั้งหนึ่งอยากให้ท่านได้ทาน
อือหือ
โอ้โหนี่ทีเด็ดฮะ
รสอ่อนๆแต่กลมกล่อมมาก
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ไม่กินคว้ากินแต่ไส้ไส้แก้วอย่างเดียวเลยนะครับนะแซลมอนผัดไทยเส้นอัญชันซีฟู้ดครับ
ชอบฟิน
ร้านนี้ทำได้ลงตัวจริงๆจริง
อร่อยมาก
บอกเลยว่าเส้นเขาเหนียวนุ่ม
ขอขอบคุณอาต๋อยและรายการเช่นกันนะครับที่ทำให้ร้านเล็กๆอย่างผมมาได้ออกรายการใหญ่ๆอย่างนี้โอ้ขอบคุณมาก